สวัสดีครับผมJuJu On Tour ครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาจะ ตกกุ้งเท่าไหร่นะครับห่างหายไป น่าจะนานพอสมควรนะครับ ใกล้ๆเดือนเลยมั้งหรืออาจจะเดือนกว่าด้วยนะครับ ยังจำไม่ได้เลยว่าทริปสุดท้ายที่ตกกุ้งเนี่ยไม่รู้ตกบ่อไหนก็จำไม่ได้นะ นานมาก <laughs> ไม่ค่อยมีเวลา นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่บ่อตะเพียนทองนะครับ เข้าตรงซอยเบญจรงค์นะครับคลองสี่วา นะครับ วันนี้ก็จะมาลองตกดูนะครับ บ่อเขาเพิ่งเปิดได้ ไม่ถึงเดือนใช่ไหม ยังได้ไม่ถึงเดือนดีนะครับ อยู่ใกล้บ้านนะครับบ่อนี้อยู่ใกล้บ้านผมเลยครับวิ่งมาประมาณไม่ถึง15นาที10นาทีได้มั้ง <laughs> ประมาณ15นาทีนะครับถึงเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือบ่อเนี่ย ได้ข่าวมาค่อนข้างจะหนาหูพอสมควรเลยนะครับว่าเขาปล่อยกุ้งทุกๆครึ่งชั่วโมง นะครับ แล้วก็ ถ้าอย่างไซส์นี่เขาใช้ประมาณไซส์12ตั้งแต่10เลยดีกว่านะครับโดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ยตั้งแต่10ถึง15ตัว บางวันก็ไซส์ต่ำกว่า10นะครับเท่าที่ผมเฝ้ามองในเพจเขานะครับ บ่อตกกุ้งตะเพียนทองนะครับ ผมก็ เฝ้ามองมานานแล้วล่ะนะครับตั้งแต่บ่อเปิดทีแรกเลยนะครับก็ดูว่า ผลตอบรับ ที่ มีนักตกกุ้งไปตกเนี่ยเขาพูดกันว่าอะไรนะครับ คือบางบ่อเนี่ยผมยังไม่ค่อยได้เข้าแต่ว่า จะเข้าพยายามจะเข้าให้ได้ทุกบ่อนะครับ รอหน่อยแล้วกันนะครับ พอดีวันนี้ก็ได้จังหวะพอดีนะครับเลยมาลองที่บ่อตะเพียนทองนี่ก่อนนะครับ คือชอบตรงที่ว่า มีคนข้างๆผมเนี่ยตลอดนะครับที่รู้จักผมอ่ะบอกว่าทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยปล่อยชอบตรงนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ ผมจะได้สักกี่ตัวนะครับ และที่สำคัญคือ บ่อเนี่ยน้ำตื้นนี่
เมตรกว่า
เมตรหน่อยๆนะครับก็ถึงประมาณเนี้ย
น้ำไม่ลึก
นะครับประมาณอันเนี้ยอ่ะดูเนี่ย
ตกสบาย
นะครับอันนี้คันเท่าไหร่คันเมตร50ป่ะ
เมตร50
เมตรอันนี้คันเมตร50เหลือประมาณ1คืบ2คืบ3คืบเต็มๆผมอะนะครับ ก็น่าจะประมาณเมตร10เมตร20ประมาณนี้
เมตรต้น
ต้นๆนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้สักเท่าไหร่ วันนี้ก็ ยังไม่ได้เริ่มตกเลยอุ๊ย ยังไม่เริ่มตกเลย <laughs> เบ็ดเกี่ยวนิ้วอะ มานะครับก็เหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ก็ใช้ อุปกรณ์ของน้องยุ้ยนะครับ เบ็ดตกกุ้งคนมหาชัยเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ คันก็ จะเป็นเหมือนไม้จิ้มฟันทั่วๆไป ไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษไม่ได้มีอะไรแบบเป็นขั้นเทพ ใช้เพื่อการตกอย่างเดียว ก็ที่นั่งเขาก็ นั่งเสมอเกือบเสมอเลย เป็นบ่อที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เป็นบ่อที่ฝั่งละ12ที่นั่งนะครับ ก็คือทั้งบ่อเนี่ย24ที่นั่งนะครับเล็กกระทัดรัดดี นะครับ ทำเลดีวัดไม่ต้องกลัวติดหลังคานะครับเพราะหลังคาสูงมากดู กว้างขวางเลยนะครับแล้วก็ที่จอดรถนี่โคตรแบบ มาเลยคุณจอดได้ 30-40 คันอ่ะมาเลยมาสบายเลยนะครับจอดแบบหลวมๆจอดแบบสบายๆนะครับ 30-40 คันนี่มาได้เลย นะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าวันนี้ จะ ยากหรือง่ายนะครับสำหรับบ่อตะเพียนทอง นะครับ ต้องคอยดูกัน คลิปที่แล้วนะครับที่ทุกคนบอกว่า ให้ผมลองเอาปลาเข็มมานี่ครับวันนี้ก็เอาปลาเข็มมาแล้ว นะครับปลาเข็มที่ผมกับพี่หนุ่มไปตกกันมานะครับเนี่ย นี่นะครับเราก็หั่นเป็นท่อนประมาณนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาซอยเนื้ออีกทีหนึ่งแล้วก็มาตกนะครับ เขาบอกว่ามันจะกินดีมาก แล้วก็คาวมากนะครับเดี๋ยวลองดูกัน
ตัวแรกนะครับ จม
นี
อ๋อ่เอาละครับตัวแรกครับ
แม่มาแล้วโอ้กุ้งนิ่มด้วยนะ นะครับตัวแรกมาแล้ว ตายกินตาย กุ้งมันนิ่ม พี่เขาหนีไปไหนอะพี่ขยับไปไหนอะมันไม่มีอะ ปวดกุ้ง ต้องถึงขยับหนีเลยดูฝั่งตรงข้ามขยับหนีแล้วอะคิดดูดิ ยังไม่ทันอะไรเลย
ออก
แต่ว่าไปหลายทีแล้วปักแม่ง
ย้ายที่ย้ายที่
ย้ายที่โดนเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหย้ายที่โดนเลยดูเป็นไงอะ หรือไปที่ที่ไม่รู้
ย้ายที่
ไงย้ายที่โดนเลยโอ้ โหได้เยอะได้หลายอยู่ได้หลายอยู่โอ้ยสองตัวแล้วเว้ยสองตัวแล้วเว้ยย้ายไปขยับที่สองตัวแล้วอะ ฮะ ขยับที่ไปสองตัวแล้วอะเป็นไงอะ ว่า พี่งอเนี่ย ดูมันงอเลยดู action งอได้ขนาดไหนวะ โอ้โหแทบเลิก สี่ตัวติดเลยพี่ไปนั่งแป๊บเดียวอ่ะ
แม่งไม่แม่นแม่งไม่แม่น
ฮะโอ้โห แม่งนั่งดูยังหัวร้อนเลย
เอา
อืม จบแล้ว เฮ้ยเอาดีว่ะ นี่
เนี่ยตายเนี่ย
นี่ เนี่ย
ตาย
โอ้โหคันไม่อ่อนเลย
ยอด
คันไม่อ่อนเลย ดึงแทบไม่มานี่คือตัวดิ
เฮ้ย
เนี่ย หลุดพอดี นี่น่าดึงไม่ขึ้นนะครับโอ้ตัวใหญ่มากนะครับรุ่นนี้เลย มีไซส์ประมาณ10ไม่ประมาณ10ไม่เกิน12ตัว ครับ ไม่ได้ไม่เตือน เนี่ยโอ้ อ๋อ ครับ ตัวที่3มาอีกแล้วอุ้ย
ข้าม
กระเทียมกระโดด ไหนไม่เจอ ตัวดี
ตัวจะตัวดี
เลือกไซส์เลยครับ
คัดไซส์เลือกคัดไซส์
รับ รับแขกมาแล้วที่สาม
ยังไม่โดนสักตัวเลย หมดแล้ว ตัว
โอ้โห
เนี่ยตัว
เบ็ดแม่งล็อกดีเบ็ดนี้ เบ็ดแม่งล็อกดี
พอแต่กล้ามโตอย่างเดียว
เลยไม่รู้เลยเนี่ยคันเพิ่งมาลอง นะครับตัวที่4มาแล้ว
พูดดังเลย
นะ
คัดไซส์
สะเทือนใจ
ตีมันก็เสียงไม่ดี
เป็นไง นะ ไล่มาแล้วเนี่ยโห เต็มไหม เต็มไหม เดี๋ยว เรา ไออะไรนะหัวบ่อมันไม่ค่อยกินนะครับเดี๋ยวเราย้ายที่ไป ตรงกลางบ่อกันนะครับอันนี้ก็ให้พี่หนุ่มไปละนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเนียนนี้กุ้งยังไม่ค่อยเข้า <laughs> แล้วเราบอกถึงได้บอกไงว่านั่งที่ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ก็คำนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ เจ้าของบ่อเขาก็ลุ้นเต็มที่เลยกะว่า <laughs> คือยังไงก็ต้องให้ผมได้กุ้งอ่ะ <laughs> เพราะไม่เป็นไรเรามาถ่ายบรรยากาศนะครับถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับเพราะตอนนี้ก็ เรียกอะไรอ่ะ4 โมง5 4 โมงจะ5 โมงเย็นแล้วเพราะฉะนั้นเห็นคนน้อยๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับคือเขากลับบ้านกันไป นะครับ เดี๋ยวเราฝั่งนู้นก่อนนะครับไปย้ายที่กันดีกว่า เราย้ายมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวก็ได้รู้กันนะครับ เดี๋ยวได้รู้กันว่าเมื่อกี้เรานั่ง ทับพญานาคหรือเปล่า นะครับ
เบียร์เข้าไปนะได้เลย
เดี๋ยว เฮียเขาไปนั่งที่ผมนะครับเดี๋ยวเขาได้นี่ ยอมผมยอม แต่ว่าผมมั่นใจว่าพี่มันเป็นที่
ไม่ มันเป็นที่บุคคลแล้ว
นะไม่ต้องโทษใครเลยครับ
มันเป็นที่บุคคลแล้วเงี้ย
ไม่วันนี้ผมไม่นี่ด้วยผมไปลอง เอาคันตัวนี้มาใช้ใหม่วันแรกด้วยไงเลยช่างไม่รู้เรื่องเลย ก็เลยแบบเอามาลองดูไงเห็นมันอ่อนๆดี นะครับลองดูก่อน โอเค เฮ้ยเอาเลยพี่ โอ้ยบอกใกล้เคียงกันมาถึงก็ได้วัดเลย
ใช่แล้วเป็นที่แล้ว
เป็นที่ที่แล้วพี่โถเชื่อผมดิ
นั่งอยู่ตั้งนาน ใช่แล้วเป็นที่แล้ว
เป็นที่ที่แล้วเนี่ย
เราตัวใหญ่ด้วยโรยโบ้งด้วย ใช่แล้วเป็นที่แล้ว เป็นที่จริงเลย
พอย้ายมาได้เลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ยังพี่เดี๋ยวผมกับเฮียเขาจะวัดกันนะครับว่าตกลงมันเป็นที่คนหรือเป็นที่ที่นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวก็จะรู้
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรู้นะครับเดี๋ยวนะครับ
แต่รู้แน่ว่ากุ้งมีแน่เรียบแน่
เพราะว่า ผม ตอนนี้ผมลงเหยื่อเฮียเขากำลังชั่งน้ำอยู่นะครับก็ห่างกันน่าจะไม่เกิน2 นาทีเดี๋ยวเฮียก็จะตกแล้วนั้น นะครับ
กุ้งมีแน่ กุ้งมีแน่ไม่น้อยแน่ รับรอง
นี่นะครับได้แล้วนะครับย้ายที่มาก็ได้ ไม่อาจจะเป็นที่ที่ก็ได้โอ้โหโดนหนีบแล้วเย็นเป็ด
เจ้าที่แรงกับแป้งเขาเข้าอยู่ อะไร ดูดิมีไหม
ครับนี่ก็ตัวที่5ละ
มีเปล่า
เฮ้ยอย่างนี้มันเป็นที่คนแล้วอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว เละจะเละเลยละ
ได้กุ้งดีจนกระชังไม่ได้เลยเหรอพี่กระชังหล่นน้ำเลยเหรอกุ้งมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
กุ้งก็ไม่ได้ก็ชั้นหายอีก
ต้องวัดน้ำใหม่ไหมเนี่ย
ลงวัดน้ำใหม่ไหมเนี่ยกุ้งมันเยอะขนาดนั้นเลยพี่
เออ
เกี่ยวแล้วก็ไอ้ทำให้หูกระชังมันไอ้เนี่ยเปิดทั้งกว้างกุ้งมันจะได้ หายหนีหายบ้าง ดูดิรูดด้วยเปล่ารูดด้วยเปล่าหูรูดด้วยเปล่า โอ้โห
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
45 ขึ้นเลย 45มันครับ สี่เลย อันนี้43 สี่ตั้งอะไรก็ได้
นะ ก็สำหรับคลิปนี้ คนละ 4-5 ตัว 5-6 ตัวนะครับของผมได้มา5ตัวนะครับของพี่หนุ่มเว้ยโอ้โหของพี่หนุ่มตัวนี้เฮ้ยจะมีของเรายังได้ลุ้นอยู่
ส่งท้ายส่งท้ายส่งท้าย คนละตัว
ฮะ
คนละตัว
เฮ้ยโอ้โหเกือบได้นะครับตัวสุดท้ายนะ
คนละตัว
ฮะคนละตัวกันใช่ป่ะ
คนละตัวกัน
ครับดูนี่อ่ะวันนี้ก็อาจจะเสมอกันคนละ5ตัว นั่นเห็นป่ะตัวสุดท้ายจากทีแรกผมนำอยู่
เนี่ยตัวสุดท้าย
4-1
เสมอครับ
ตอนนี้มาเสมอกันได้นะครับโอเค <laughs> สำหรับบ่อตกกุ้งตะเพียนทองนะครับ บ่อนี้ก็ ปล่อยกุ้งเยอะดีนะครับแต่ว่า อาจจะมีคำถามว่าทำไมวันนี้ผมถึงได้น้อยนะครับ ก็ มันเป็นปัจจัยหลายๆอย่างนะครับทั้งสภาพอากาศที่ร้อนจัดร้อนมากๆแล้วก็ กุ้งแล้วก็คันที่ผมใช้เนี่ยวันนี้เอามาทดลองใช้วันแรกนะครับ มันก็เลยทำให้ผมอะชั่งกุ้งแล้วมันไม่รู้เรื่อง นะครับมันก็เลยได้น้อยด้วย
เพราะอ้างว่า
นะครับมันใครคิดว่ามันอาจจะเป็นข้อห้างก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับ <laughs> นะครับ ไม่มีใครกล้าออกเลย
นี่ เขากลับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรก็ยังไงก็เดี๋ยว
ครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวพอดีพี่เขาเพิ่งทำเปิดบ่อได้ยังไม่ถึงเดือนใช่ไหมครับ ยังครับเขาก็เลยยังไม่ค่อยกล้าออกเท่าไหร่นะครับก็ ยังไงก็เดี๋ยว
เอา
ผม ขึ้นเบอร์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับก็ใครที่ ดูอยากจะมาตกกุ้งบ่อตะเพียนทองนะครับก็สอบถามเส้นทางแล้วก็โทรมาได้นะครับว่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ ส่วนรายละเอียดยังไงก็ติดต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ หอมปากหอมคอนะครับก็ได้คนละ นิดหน่อย นะครับสำหรับเวลา3 ชั่วโมงครึ่ง นะครับ
นะ อย่างนี้
โอเคไปแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับJuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ โอ้ยวันนี้ไม่แห้ววันนี้ไม่แห้ว <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไล่ไม่ทัน
ไล่ไม่ทัน ไล่ไม่ทัน
<laughs> โอเคไปละ
เจอทุ่นใบไม้เข้าไปมือ